แต่ในทางกลับกันมันก็มีคอมเมนต์นะอันนี้ผมมาตามมันก็จะมีคอมเมนต์บางคนก็เข้ามาด่าซัด Younggu ตลอดเลย
ใช่ ต้องบอก ใช่ครับตอนก่อนหน้านี้ก็คือคนไม่รู้จักผมเยอะเขาก็จะด่าผมเยอะมากยุคนี้ก็อาจจะมีด่าแต่ผมก็ไม่สนใจด้วยครับมันก็อาจจะเป็นเหมือนไปกินร้านอาหารร้านนึงอร่อยบางคนบอกอร่อยคนไม่อร่อยอย่างเงี้ยครับมันแล้วเขาไม่รู้จักตัวตนผมด้วยผมไม่ได้ออกมาแล้วบอกว่าผมเป็นคนนี้ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรือเป็นรายการอะไรที่ออกมาแล้วบอกผมเป็นคนแบบนี้นะ
อืมอืม อืม อืม
ผมแค่ทำชิ้น art ออกมาเป็นเพลงคุณจะไป consume เพลงแล้วคุณจะคิดว่าผมเป็นคนยังไงก็เรื่องของคุณ
แปลว่าไม่มีผลกับความรู้สึกเราแต่ว่าคอมเมนต์เชิงลบมี
ยุคแรกมีแน่นอนฮะตอนเด็กๆมีแต่เราก็ไม่สนเราก็จะทำอย่างนี้ต่อถ้าไปฟังเขาเราก็ไม่ใช่ตัวเราเราอยากพูดเรื่องเซ็กส์เราอยากเพราะมันฮิปฮอปเมืองนอกเขาพูดกันแต่พอบอกว่าห้ามพูดครับแต่ยุคนี้กลายเป็นว่าพูดได้แล้วน้องๆผมมาใหม่ๆก็ไม่โดนด่าแล้วแต่ยุคผมทำเพลงวิบวับแล้วร้องเพลงเกี่ยวกับเซ็กส์ผมโดนด่าอันดับหนึ่ง
ยุคแรกมีอะไร อืม อืม อืม
Twitter เลยผมก็มองว่าผมก็เป็นตัวดันมาในเรื่องนี้แล้วก็รุ่นพี่เขาทำมาแล้วไทเทก็ทำเพลงเกี่ยวกับอะไรมา
เออ
คือมันมีอยู่แล้วแล้วเขาก็โดนด่ายุคนั้นแต่ยุคนั้นเขาไม่โดนด่ามากเพราะอินเทอร์เน็ตไม่ได้
ไม่ได้เยอะ
เยอะขนาดนี้
อืม
นะมันหลบไม่ได้ครับบ้านเรามีพระประเวณี
อืม
ทุกอย่างเรื่องเซ็กส์มันคือเรื่องทำลูกอะฮะ
อืมอืม
บางคนมีลูกแล้วยังมาบอกว่าทำไมคุณพูดเรื่องเซ็กส์คุณก็มีเซ็กส์คุณก็มีลูกผมยังมีลูกเลย
อืม อืมอืม
คุณก็กับเมียคุณทำไมผมจะพูดไม่ได้
อืม อืม
มันก็แค่เป็นเพลงให้ฟังผ่อนคลายถ้าคุณคิดมากไปก็ต้องไม่เปิดแล้วมันต้องแบ่งแยกไม่ให้เด็กฟังครับ
อืมแต่ใครๆก็ได้ฟังไงเดี๋ยวผม Younggu พูดเรื่องเนี่ยคนอื่นเด็กๆก็ได้ฟังนะเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ไง
ก็เดี๋ยวนี้ผมก็เลิกพูดเรื่องแล้วเลิกพูดน้อยลงนะฮะอาจจะ
แต่เราไป